สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวเช้าประจำเช้าวันที่ สิบเจ็ด เดือนสิงหาคม อย่าลืมนะฮะใครที่สนใจบริการห้องซิกแนลทองคำสกุลเงินนะฮะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นอยู่ นักลงทุนสามารถที่จะแอดไลน์ ไอ ดี หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างได้เลย วี ที Market จะเปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินครับ Forex for you กับโปรโมชั่นใหม่ ใครอยากได้รถในฝันแบบนี้สามารถคลิกดูรายละเอียดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ XM เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที สามสิบ ยู เอส ดอลลาร์ โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินครับ สวัสดีนักลงทุนทุกท่านเลยนะครับ เรามาดูข่าวสารในช่วงเช้ากันสักนิดหนึ่งนะครับ เมื่อคืนนี้ตอนผมนั่งดูข่าวอยู่ก็ได้ฟังประธานาธิบดีโจไบเดนแถลงการเกี่ยวกับประเด็นเรื่องของอัฟกานิสถานอยู่นะครับ ประธานาธิบดีโจไบเดนบอกว่าเดี๋ยวเขาจะส่งทหารนะครับกลับไปที่อัฟกานิสถานประมาณ เจ็ดพัน นายนะครับ แหมสถานการณ์ที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดจริงๆเลยนะครับอาจจะเกิดสงครามเกิดขึ้น แต่ก็จะเป็นพื้นที่ที่เคยเกิดสงครามอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นกับสกุลเงินหลักรวมถึงราคาทองคำของเราเนี่ยอาจจะยังมีไม่มากมายเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวยังไงถ้าเกิดว่ามีข่าวคราวความคืบหน้ากระผมจะทำการอัปเดตให้กับพี่ๆนักลงทุนอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงเช้านี้สกุลเงินนิวซีแลนด์ปรับตัวแข็งค่าสู่บริเวณที่หน้าของตารางเมื่อเทียบกับบรรดาสกุลเงินหลักนะครับ แต่ก็ตามติดกันมาในส่วนของตัว ยู เอส ดอลลาร์ แล้วก็ยูโรยังอยู่ใกล้ชิดติดกัน สะท้อนให้เห็นเลยว่าตลาดนั้นยังอยู่ในช่วงของการปรับฐานตามหลักของเทคนิค นั่นหมายความว่าการแข็งค่าของสกุลเงินนิวซีแลนด์เนี่ยอาจจะไม่ได้แข็งค่าตลอดทั้งวันก็เป็นได้เหมือนกันนะครับ ยังไงนักลงทุนก็ต้องระมัดระวังด้วยนะ ถามว่าเอ๊ะทำไมช่วงนี้นี่นิวซีแลนด์แข็งๆ บางคนที่ยังไม่ได้ติดตามข่าวนะครับ ก็ฝากไปบอกเพื่อนด้วยนะว่ามันมีประเด็นเรื่องแนวโน้มการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ซึ่งจะมีกำหนดการประกาศในวันพรุ่งนี้ ซึ่งก็คือวันพุธที่ สิบแปด สิงหาคมครับทุกท่าน หลายสำนักคาดการณ์ว่า ธนาคารกลางนิวซีแลนด์จะมีการประกาศปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยสกุลเงินนิวซีแลนด์นะครับ ถามว่าแล้วแบบนี้ผลกระทบที่เกิดขึ้นจะเป็นอย่างไร ผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นได้ก็คืออาจจะส่งผลทำให้สกุลเงินนิวซีแลนด์เนี่ยมีการปรับตัวแข็งค่า อย่างไรก็ตามครับนักลงทุนเราก็ต้องระมัดระวังนะ เพราะว่าข่าวนี้เนี่ยคนเล่นข่าวกันมาสักพักแล้ว นั่นหมายความว่าเวลาที่มีการประกาศจริงๆเนี่ยกราฟอาจจะไม่ได้แบบว่าพุ่งขึ้นแรงตามที่นักลงทุนคิดกันเอาไว้ก็เป็นได้เหมือนกัน อันนี้คือเราฝากไว้อีกแง่มุมนึงนะครับ ก็คือตลาดเนี่ย price in หรือว่าขานรับข่าวสารกันไปแล้ว แต่อีกในแง่มุมนึงล่ะ ถ้าเกิดว่าธนาคารกลางนิวซีแลนด์ไม่ได้ประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยจริงๆเนี่ย ก็แน่นอนครับ มันจะทำให้เกิดสิ่งที่เขาเรียกว่า miss market expectation ก็คือผิดคาดจากที่ตลาดคาดการณ์กันเอาไว้ สกุลเงินนิวซีแลนด์เนี่ยจะมีการปรับตัวอ่อนค่าลงอย่างหนักเลยนะครับ หนักกว่า ถ้าเป็นในทิศทางที่ตรงข้ามกันก็คือการปรับตัวสูงขึ้นคือขึ้นเนี่ยอาจจะขึ้นได้ไม่มากแต่ถ้าลงเนี่ยจะลงได้ค่อนข้างแรงเลยทีเดียวยังไงตรงนี้ติดตามนะครับแล้วก็ไปดูข่าวนอกตารางกันดีกว่าครับเมื่อคืนที่ผ่านมาก็มีการคอมเมนต์ของธนาคารกลางสหรัฐนะครับคุณโรเซนเกรนนะครับได้ออกมากล่าวไว้ว่าถ้าเกิดว่าเราได้รับการรายงานตัวเลขเกี่ยวกับตลาดแรงงานที่มันดีขึ้นแข็งแกร่งขึ้นอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันก็จะเป็นตัวสนับสนุนนะครับที่จะทำให้เราเนี่ยมีการประกาศการทำ คิว อี Tapering อย่างเร็วเลยก็คือเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ครับ เขาได้กล่าวไว้นะครับทุกท่านว่าในส่วนของการทำ คิว อี Tapering เนี่ยอาจจะอยู่ในช่วงของฤดูใบไม้ร่วงนะครับเดือนประมาณตุลาหรือว่าพฤศจิกาแล้วก็ไม่เกินเดือนธันวาคมพูดได้ง่ายคือในปีนี้เนี่ยน่าจะมีการประกาศทำ คิว อี Tapering อย่างแน่นอนถ้าหากว่าเราได้ตัวเลขตลาดแรงงานที่มันดีอีกสักครั้งหนึ่งเนี่ยเดือนกันยายนนี้ก็จะเป็นการประกาศอย่างไวเลยทีเดียวเขาบอกว่าในมุมมองของเขาเองนะครับเขาคิดว่าถ้าเป็นในเรื่องของ inflation เนี่ยของผมเนี่ยถึงแล้วนะในมุมมองตอนนี้ที่เฟดเคยตั้งเป้าไว้ที่ สองเปอร์เซ็นต์ หรือว่า สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆตอนนี้ถึงเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวการจ้างงานนะครับที่เกิดจากการกลับมาเปิดเศรษฐกิจอีกครั้งหนึ่งเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ช่วยสนับสนุนทำให้มุมมองการทำ คิว อี Tapering ของเฟดเนี่ยกลับมาอย่างชัดเจนอีกครั้งหนึ่งตรงนี้ก็จะเป็นผลลบกับราคาทองคำได้แต่นักลงทุนจะสังเกตเห็นนะครับว่าราคาทองคำของเราเนี่ยยังคงยืนอยู่บริเวณใกล้เคียงกับระดับ หนึ่งพันแปดร้อย ครับซึ่งทำให้นักวิเคราะห์หลายคนเนี่ยมองว่าทองคำเนี่ยน่าจะมีโอกาสกลับขึ้นไปเป็นทิศทางฝั่งขาบายได้แต่ก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเสียงค่อนข้างแตกนะอย่าง Goldman Sachs เนี่ยมองว่าทองคำสิ้นปีนี้น่าจะตกอยู่ที่ สองพัน ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์ได้ส่วน ยู บี เอส มองว่าทองคำกับ silver เนี่ยเดี๋ยวน่าจะมีการปรับตัวลดลงได้หลังจากนี้เพราะว่าตัวเลขแนวโน้มเศรษฐกิจในอนาคตมันจะดีขึ้นแล้วแล้วก็เฟดเนี่ยจะต้องมีการประกาศทำ คิว อี Tapering ในปีนี้จริงๆก็ต้องจับตาดูนะครับทุกท่านหลายคนเนี่ยก็ต่างมุมมองกันเดี๋ยวเราดูในระยะสั้นๆนี้ก่อนก็ได้อย่างคืนนี้จะมีการประกาศตัวเลขสำคัญนะครับก็คือตัวเลข Retail Sales นะฮะทุกท่านยอดค้าปลีกสำนักข่าวแจ้งไว้ว่าให้จับตาดูเป็นสำคัญเลยแล้วก็คาดการณ์ว่าน่าจะมีการปรับตัวลดลงนะเพราะดูจากตัวเลขดัชนีความเชื่อมั่นของผู้บริโภคในช่วงวันศุกร์ที่แล้วเนี่ยปรับตัวลดลงต่ำสุดในรอบสิบปีเลยทีเดียวเดี๋ยวมีอะไรเรามาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งนะครับและนี่ก็คือการสรุปข่าวสารทั้งหมดสวัสดีครับ